ต้นกำเนิดของกาแฟไม่เป็นที่กระจ่างชัดนักที่มาของกาแฟ ต้นกำเนิดของกาแฟไม่เป็นที่กระจ่างชัดนัก แต่มีเรื่องเล่าที่ได้รับการกล่าวถึงบ่อยครั้งเกี่ยวกับการค้นพบกาแฟคือ ในศตวรรษที่ หก ที่ดินแดนเอธิโอเปีย มีคนเลี้ยงแพะชื่อคาลดีนำแพะออกไปเลี้ยงตามเนินเขา บังเอิญฝูงแพะได้เข้าไปแทะเล็มลูกไม้สีแดงของต้นไม้ชนิดหนึ่ง และเกิดอาการคึกคะนองผิดปกติ เมื่อคาวดี้สังเกตเห็นจึงได้ทดลองชิมลูกไม้นั้น และเกิดความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น จากนั้นเขาจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้พระองค์หนึ่งฟัง พระองค์นั้นจึงได้ทดลองนำลูกไม้นั้นไปชงน้ำดื่ม และนำไปเล่าให้คนอื่นๆฟัง ชาวอาระเบียจึงเริ่มรู้จักต้นกาแฟตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และทำให้กาแฟเป็นที่รู้จักแพร่หลายเข้าไปยังชาวดัตช์ อิตาลี เยอรมัน ฝรั่งเศส ไปถึงอินโดนีเซีย บราซิล และมาถึงเอเชียอาคเนย์อย่างลาว เวียดนาม แล้วก็เมืองไทย ร้านกาแฟร้านแรกๆ สันนิษฐานว่าเกิดในยุโรปตะวันออก เริ่มต้นผลิตกันแบบง่ายๆ ใช้แรงงานคนในการผลิต แล้วก็ขยับขยายเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม ตามปริมาณความต้องการดื่มของคนทั่วโลก ในบางประเทศ กาแฟกลายเป็นสินค้าที่ทำรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมาก